สงครามปัจจุบันในตะวันออกกลางมิติที่เก้าสภาอาร์คทูเรียนจัดทำโดยแดเนียลสแครนตัน ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีพลังงานจำนวนมหาศาลที่จะมอบให้คุณในการส่งสัญญาณเพียงครั้งเดียวนี้และเราจะดำเนินการให้ถูกต้องคุณอยู่ที่นั่นเพื่อนำสันติสุขมาสู่โลกที่มักไม่สงบสุขและสันติสุขที่คุณนำมาสู่ส่วนที่เหลือของโลกเริ่มต้นที่ตัวคุณ โดยการค้นหาความสงบภายในตัวคุณเองคุณจะสามารถเผยแพร่สันติภาพและมองเห็นความสงบสุขในทุกภูมิภาคของโลกของคุณไม่ว่าสงครามจะถูกทำลายในอดีตก็ตาม ดังนั้นในเวลานี้เราขอเรียกร้องคุณในฐานะกลุ่มผู้ตื่นขึ้น The Awake Collective เพื่อกระตุ้นการสั่นสะเทือนแห่งสันติภาพภายในตัวคุณและส่งมันไปยังอิสราเอลไปยังปาเลสไตน์ไปยังฉนวนกาซาไปยังตะวันออกกลางทั้งหมด แต่ก่อนอื่นเราขอแนะนำให้คุณตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีการสั่นสะเทือนแห่งสันติสุขอยู่ภายในตัวคุณก่อนก่อนที่คุณจะต้องการช่วยเหลือผู้อื่นคุณต้องมีบ้านของตัวเองตามลำดับก่อน ดังนั้นเมื่อคุณมองเข้าไปในตัวเองเพื่อดูความขัดแย้งที่คุณประสบและคุณพยายามที่จะละทิ้งความขัดแย้งเหล่านั้นคุณยังช่วยเหลือผู้ที่กำลังทุกข์ทรมานในสงครามในขณะนี้ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่ฝ่ายใดโลกภายนอกจะสะท้อนให้คุณเห็นสิ่งที่คุณต้องการเห็นภายในตัวคุณเสมอ และเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นเวลาที่ดีที่คุณจะได้ค้นหาจิตวิญญาณถามตัวเองว่าคุณจะปล่อยความโกรธความเกลียดชังความขุ่นเคืองและความขัดแย้งอื่นๆที่คุณมีในตัวเองเพื่อผู้อื่นออกไปได้ที่ไหนทั้งสองต่างก็มีพลังพอๆกันและเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณได้ทำงานนั้นด้วยตัวเองเพื่อปลดปล่อยทุกสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อคุณคุณก็สามารถตั้งเป้าไปที่ตะวันออกกลางได้และคุณสามารถทำงานเพื่อไปยังสถานที่นั้นซึ่งคุณสามารถมอบความรักอันไม่มีเงื่อนไขให้กับทุกคนที่มีส่วนร่วมในความขัดแย้งนั้นและในทุกความขัดแย้งบนโลก คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการรู้สึกถึงความรู้สึกของคุณรับฟังความเศร้าหรือความขุ่นเคืองของคุณปรับตัวให้เข้ากับความกลัวความสิ้นหวังและสิ่งอื่นๆที่คุณมีในแง่ขององค์การตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและยังคงเกิดขึ้นต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องคิดออกทั้งหมดคุณไม่จำเป็นต้องคลี่คลายสถานการณ์ทั้งหมดและหาทางแก้ไขและคุณไม่จำเป็นต้องคิดวิธีแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมที่สุดด้วย ที่จริงแล้วยิมนาสติกทางจิตประเภทนั้นมักจะพาคุณไปไหนไม่ได้แต่ความรู้สึกของคุณจะทำให้คุณไปยังจุดที่คุณสามารถยอมรับได้ว่านี่คือโลกที่คุณกำลังสร้างร่วมกันซึ่งเรากำลังสร้างร่วมกันในเวลานี้เนื่องจากทุกคนในจักรวาลได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในอิสราเอลและในปาเลสไตน์ เราทุกคนสามารถรับผิดชอบต่อการเป็นจักรวาลของเราที่เรากำลังประสบอยู่ในขณะนี้และเราทุกคนสามารถไปสู่สถานที่แห่งการยอมรับเพื่อที่เราจะได้ไปสู่สถานที่แห่งการให้อภัยและจากจุดนั้น เราก็สามารถนำความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นมาสู่ความขัดแย้งและในที่สุดเราทุกคนก็สามารถยืนหยัดในแสงสว่างได้ดังความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่เราเป็นเรายังมองเห็นทุกคนที่เกี่ยวข้องในฐานะความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและนั่นจะช่วยได้มากกว่าการเลือกข้าง ถึงเวลาแล้ววีที่มนุษยชาติจะต้องล้างความรุนแรงประเภทนี้ออกจากจักรรากส่วนรวมของคุณและถึงเวลาที่จะอยู่ในความสงบความปรองดองและความสามัคคีและคุณก็มาถึงจุดนั้นแล้วและโลกส่วนใหญ่ก็อยู่ในความสงบสุขแต่ตอนนี้นี่คืองานของคุณและความรักคือคำตอบ มันเป็นวิธีแก้ปัญหาและมันก็ได้ผลเราได้เห็นมันทำงานในระบบดาวโอไรออนหรือกลุ่มดาวนายพรานและเราจะเห็นว่ามันทำงานบนดาวเคราะห์โลก เรารู้ดีว่านั่นเป็นไทม์ไลน์นะที่คุณอยู่และไทม์ไลน์ใดๆที่คุณข้ามไปจะรวมความรักสันติภาพและความปรองดองไว้เป็นคำตอบของความขัดแย้งทั้งหมดบนโลกในเวลานี้ เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ แปลโดยบูสเดย์